ทุกคำพูดทุกการกระทำของพวกเราอะนะ มันมี ทั้งนิพพานมีทั้งความว่างมีทั้งอวิชชามีทั้ง วิชชามีทั้ง อนัตตา มีทั้งสุญญตามีทุกอย่างแหละ อยู่ในคำพูดเนี่ย สมมติมีคนมาว่าเรา สมมติคุณจะจำพูดขึ้นมาว่า บ้าเนี่ย บ้าเนี่ย คำว่าบ้าคำพูด ที่พระบอกว่าทุกคำพูดเนี่ยนะทุกการกระทำเนี่ย มันคือธรรมะ ฉะนั้นถ้ามันเป็นธรรมะ มันจะต้องเป็นทั้ง โลกุตระก็ได้ เป็นโลกียะก็ได้ เป็นความว่างก็ได้เป็นความทุกข์ก็ได้เป็นความสุขก็ได้ คำว่าบ้าเนี่ยใช่ไหม ถ้า มีคนเข้ามาชมคุณจะแตมว่า โอ้ยคุณจะแตมสวยนะ